ต๊ามตามส่องคนดังสวัสดีครับ ก็มาพบกับน้องไรอันกาดบัณฑิตมาพบกับโพสต์ของน้องไรอันนะครับ ที่โพสต์ภาพนั่งคาบส้อมและก็จานเปล่านะครับ อาหารว่างชนิดแบบว่าไม่มีอาหารในจานเลยนะครับ ว่างว่างว่างอีหลีเลยนะครับ น้องไรอันครับ อาหารครับ ครับยังไงยังไงครับ มาฟังคอมเมนต์ของคุณแม่แม่คุณพ่อ FC แฟนคลับที่น่ารักของน้องไรอันนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตอ่านให้ฟังนะครับ เชิญครับ ครับอย่างคุณแม่แม่ FC แฟนคลับของน้องไรอันท่านนี้ก็บอกว่านะครับ ว่างว่างจริงๆ และท่านต่อไปก็บอกว่า อาหารแบบนี้มีอิ่มยาวเลยนะครับ ท่านต่อไปบอกว่า อาหารว่างจริงด้วย มีแต่จานเปล่าเปล่า ท่านต่อไปก็บอกว่านะครับ ว่างจริง ทานแบบนี้ไม่น่าผอมเพรียวเลย และคอมเมนต์ท่านต่อไปก็บอกว่าเฉียบจริงๆ ตลกจังลูกแม่ๆ แต่ก็จริงแหละ อาหารว่างตามนั้นจริงๆ ว่างจนต้องกินส้อมเลยเฮ้ย น่าสงสารจังกับอาหารว่างมื้อนี้ ถ้ากินอาหารว่างแบบนี้บ่อยๆ รับรองเลย รูปร่างผอมทันตาเลยลูกเอ้ย ว่าแต่อยากรู้จัง อาหารว่างแบบนี้ หารับประทานที่ไหนได้ล่ะเนี่ย อย่ากินบ่อยนะครับ อาหารว่างแบบนี้ เดี๋ยวจะไม่มีแรงทำงานนะ ลูกแม่แม่ไม่ว่าจะโพสท่าไหน หลับตาลืมตา ก็ดูดีไปหมด น่ารักไปอีกแบบหนึ่งท่านี้ แต่ไม่ว่าลูกจะทำอะไรก็ตาม ขอให้มีความสุขทุกๆวันเวลา มีความสบายใจ มีรอยยิ้มบ่อยๆ และขอให้ลูกของแม่ๆ เป็นที่รักคนทั้งประเทศ และมีแต่คนรักคนเมตตา คนเอ็นดูตลอดกาลนะ เด็กดีคนเก่งของแม่ๆทุกคน และแม่ๆทุกคนรักลูกสุดหัวใจ คิดถึงทุกวันผูกพันเสมอตลอดกาลนะครับ หวังดีและจริงใจเสมอ ครับ นี่ก็เป็นโพสต์ที่น่ารักน่ารักของน้องไรอันเลยนะครับ ที่โพสต์อาหารว่างที่มีแต่ช้อนกับส้อมกับจานนะครับ ว่างอีหลีเลยนะครับ น้องไรอันอาหารครับ
Okay. Yeah.
นี่ก็เป็นคอมเมนต์จากคุณแม่แม่ FC แฟนคลับที่น่ารักของน้องไรอันนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องไรอันนะครับ อย่างท่วมท้นล้นหลามเลยนะครับ อ่านไปก็ชื่นอกชื่นใจมากเลยครับ หากท่านผู้ชมชื่นชมชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องต๊ามตามส่องคนดังสวัสดีครับ